เอ้ยกูมีของดีมาให้พวกมึงลองเว้ยสนใจปะ
ของดีมันต้องลอง
อันนี้ของไม่ดี
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นนี่เหี้ย กูไม่เคยเอาของไม่ดีให้เพื่อนอยู่แล้วมึงเชื่อกูมึงมาลอง
A few minutes later.
เกมเฮียเนี่ยเย็ดแม่จะผมบอกอะสมัยก่อนขายเท่าไหร่3 59.99โคตรโมโหเลย โวยพอเลยไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดว่าคุณเป็นวัยรุ่นยุค 90 คุณน่าจะเคยได้ยินชื่อ Pamela Anderson อยู่บ้างนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะ Pamela Anderson เนี่ยเป็นดาราสาวชาวอเมริกัน ที่แจ้งเกิดด้วยการขึ้นปกนิตยสารผู้ใหญ่ที่ชื่อว่า Playboy ครับ เพราะนาง มีข้อดีใหญ่ๆตั้ง2ข้อเนี่ย แล้วก็หุ่นที่แบบ พลังทำลายล้างรุนแรงซะเหลือเกิน เครื่องวัดพลังของเบจิต้ายังวัดไม่ได้เลย
Vegeta, what did you say his power level is? It's over 9,000! 9,000!
และด้วยความ OP 3 อย่างนี้เองทำให้ได้เล่นหนังและซีรีส์มากมาย จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเซ็กซี่ในยุคนั้น แล้วในปีนี้เองก็ได้มีสารคดี Netflix ชื่อ Pamela A Love Story ที่เป็นสารคดีชีวิตรักของนางอีกด้วย แต่เราจะย้อนกลับไปเมื่อปี 1998 เป็นปีที่นางเนี่ยได้เล่นบทนำในละครแอคชั่นคอมเมดี้เรื่อง VIP ซีรีส์ที่เกี่ยวกับบริษัทบริการชื่อ VIP ย่อมาจาก Valerie Iron Protection ที่พนักงานมีแต่นางแบบสวยๆ กับนายแบบหุ่นแซ่บๆทั้งนั้นเลย แหมไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าจะขายอะไร ซึ่ง Pamela Anderson เนี่ยจะได้เล่นเป็นบทนางเอกชื่อ Valerie Iron และเพราะความเงียบเนี่ยมันขายได้อยู่แล้ว มันก็เลยได้ทำต่อจนถึง 3 ซีซั่น และอีก1เกมที่ให้ Ubisoft เป็นคนทำให้ แค่ได้ยินชื่อค่ายก็การันตีความดีแล้วจริงปะทุย ได้ Metascore 33 เซนเงี้ยจะเอาอะไรมาดีวะ เกมแม่งกากชิบหายเลย อยากรู้ไหมเราแม่งกากขนาดไหน เรามากด Start เกม VIP กันเลยครับ พอเรากด Start เกมปุ๊บ เกมก็จะเปิดตัวด้วย cutscene ที่สำนักงาน VIP ที่บอกเลยถ้าแม่งไม่ได้เป็นบอดี้การ์ดนะ จะคิดว่าเป็นอาบอบนวดมากๆ แต่งตัวแบบเนี้ยถ้าแม่งติดเบอร์นะ ใช่เลย แล้วจู่ๆก็มีโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหมอกำลังผ่าตัดอยู่ แล้วมีตีนเข้ามาที่คลินิก ช่วยกูด้วยแต่ที่หมอไม่จะโทรไปหาตำรวจเว้ยมึงกลับโทรมาหากลุ่ม VIP เนาะกลุ่มก็เลยส่งคนดูแลไป2คน พอไปถึงปุ๊บตัวเกมก็จะอธิบายวิธีการเล่นทันที คือเกมเนี่ยมันจะแบ่งเป็น3ช่วง คือช่วงแรกเนี่ยจะเป็น Audition ที่จะให้กดปุ่มตามที่เกมมันบอก ถ้ากดถูกก็จะต่อยเตะคู่ต่อสู้ แต่ถ้าเกิดกดผิดก็จะโดนต่อย ไม่ยากเนาะ เข้าใจง่ายๆ แต่ปัญหามันคือไม่ได้บอกเว้ยว่าเรามีเวลามากขนาดในการกดปุ่มแต่ละครั้ง นึกถึง Audition นะ เวลาเกมมันจะให้เรากดปุ่มอ่ะ มันจะมีแถบเวลาบอกใช่ปะว่าถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มชุดนี้ทันในเวลาที่มันกำหนดอ่ะ มันจะได้คะแนน แล้วคิดแต่ว่าเกมนี้มันจะมีอ่ะ มีก็ดีดิ แม่งให้เราเดาอย่างเดียวเลย ว่าเราแบบมีเวลาขนาดไหนในการต่อสู้แต่ละด่านศัตรูแต่ละตัวแม่งก็ให้เวลาไม่เท่ากันด้วยนะ แรกๆอ่ะไม่มีปัญหาหรอก เพราะแม่งอ่ะมีศัตรูให้เราแค่ประเภทเดียว มันจะมีปัญหาตอนหลังๆเว้ยที่เราเจอกับบอสแล้วมันให้เรากดปุ่มยาวๆอ่ะ แต่เวลาแม่งให้เราน้อยมาก น้อยแบบไอสัตว์มึงรีบขนาดนี้ทำไมไม่ให้กูกดตั้งแต่เมื่อวานวะ มึงกลัวกูเสียเวลามากขนาดนั้นเลยเหรอ มึงไม่ต้องสร้างเกมก็ได้นะเว้ยถ้ามึงกลัวเสียเวลาขนาดเนี้ย ส่วนช่วงที่2เนี่ยจะเป็นช่วง on rail shooter คล้ายๆกับ House of the Dead อ่ะ คือมันมีปืนให้เราใช่ปะแล้วมันให้เรากดปุ่ม X เพื่อยิง กด O เพื่อ reload แล้วก็เล่น cross air ได้ R1 ไม่มีเลยเลย ง่ายๆโง่ๆเลย เว้นแต่ hit detection แม่งอ่ะส้นตีนมาก บางทีแม่งโดน บางทีแม่งก็ไม่โดน บางทียิงทะลุกำแพงได้ บางทีแม่งยิงทะลุโต๊ะได้ด้วยซ้ำ แล้วที่เหี้ยที่สุดเลยคือบางที crosshair มันอยู่ตรงกลางตัวแม่งก็ยังไม่โดน และอีกอย่างนะ คือเกมแม่งเป็นเกมสมัยเก่าสมัยเพย์หนึ่งเว้ย สมัยนั้นน่ะ Aim Assist มันยังไม่มีสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Aim Assist นะครับ มันเป็นระบบที่ช่วยเล็งของ FPS สมัยนี้ ระบบเนี้ยมันออกแบบเพื่อให้จอยอ่ะมันสู้กับเมาส์ได้ เพราะจอยอ่ะมันไม่สามารถขยับได้แบบเป๊ะๆเหมือนกับเมาส์ใช่ปะการทำงานของมันคือเวลาเลื่อน crosshair ผ่านศัตรูเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะเกาะศัตรูเอาไว้ทำให้ช่วยเล็งได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกมไหนไม่มีอ่ะแม่งก็จะเจ็บปวดแบบนี้แหละ
มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
แล้วช่วงที่ 3 ก็จะเป็นมินิเกมโง่ๆที่หาได้ตามเว็บแฟลชเกมทั่วไปอ่ะ มันก็จะมีพวกแบบกด X รัวๆพวก Objective บางอย่าง แก้ puzzle ขยับภาพให้รูปมันถูกต้อง อะไรโง่ๆแบบเนี้ย ซึ่งเป็นช่วงเกมที่มีปัญหาน้อยที่สุด ก็ดีแล้วแหละ ถ้ามึงทำเกมออกมาแล้วโหมดมินิเกมโง่ๆมึงยังมีปัญหากูว่ามึงขายคอมทิ้งแล้วไปซื้อรถขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่า แล้วทีเนี้ยพอเราเล่นไปแล้วเราฆ่าศัตรูได้เนี่ย บางทีมันจะมีเพชร drop ออกมาเว้ย สีเหลืองเนี่ยก็จะเพิ่มแต้ม สีเขียวก็จะได้เลือด ส่วนสีแดงเนี่ยจะได้ power up ซึ่งไอ้ power up เนี่ย ถ้าเป็นคนปกติเห็นก็ต้องแบบ เออ เฮ้ย เราต้องต่อยแรงขึ้นแน่ๆเลย แต่พอเข้าจริงๆ คือแม่งก็เท่าเดิมอ่ะ คือรู้สึกตัวละครมันก็กากเหมือนเดิม ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นเลย โถ ไอ้ power up เซินเจิ้นเอ้ย
ที่เราของ
ขโมย power up ไอ้เหี้ยมันทำเหี้ยอะไรเกมเนี่ย
Your power get in there.
<laughs> มันทำให้มึงเก่งขึ้นไงลูกพี่ มึงไม่รู้สึกเก่งขึ้นเหรอ
ไม่เลย
ยังไงวะไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วพอพูดถึงเรื่องแต้มเนี่ย เกมมันแจกแต้มให้เราตลอดเวลาเว้ย ฆ่าคนก็ได้แต้ม ได้เพชรมาก็ได้แต้ม ต่อยคนได้ก็ได้แต้ม จบด่านแม่งก็ได้แต้ม แต่เกมมันไม่มีระบบ high score ไว้ให้เราขิงชาวบ้าน แล้วมันมีแต้มไว้ทำอะไรวะ ทุกครั้งที่คุณจบด่านเว้ย คุณจะสามารถซื้อรูปที่เหมือนถ่ายด้วยกล้องโนเกีย N90 กับฉาก cutscene ที่เราเพิ่งดูมาเมื่อกี้ ให้กูดูซ้ำแบบจ่ายเงินเพื่ออะไรก็ไม่รู้ สงสัยมันภูมิใจกับนมพิกเซลมากมั้ง
ไอ้นั่น special ทำแล้ว
อ๋อเออใช่ กูยังไม่ได้เล่าให้มึงฟัง special มันคืออย่างนี้เว้ย มันจะเอาแต้มที่มึงได้ไปซื้อ2อย่าง อย่างแรกเลยคือ cutscene
อ๋อ
อย่างที่ 2เลยคือรูป
โอ้ยไว้เถอะ
คือ cutscene อ่ะ คือ cutscene ก็เป็น cutscene ที่เราเพิ่งเห็นมาเมื่อกี้ ส่วนรูปก็เป็นรูปแบบมึงรูปที่3อ่ะ
อ๋อ
รูป Pamela Anderson อ่ะ
เนี่ยแบบรูป FX ไอ้เหี้ยเมื่อก่อนแบบพิกเซล
ใช่อย่างนั้นอ่ะ
เออ เอ็กพิกเซลไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ควยหมา
ฟังจนถึงตอนนี้อาจจะคิดว่าเกมโง่ๆเนี่ยมันดูเล่นง่ายๆมากๆเลยใช่ปะ ใช่เว้ย แต่ว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆอ่ะความง่ายแบบไม่ใช้สมองมันจะทำให้เราง่วงและเบลอเว้ยแล้วเราก็จะพลาดอะไรโง่ๆทีละนิดทีละหน่อยจนสุดท้ายเราก็จมตีนตายซึ่งเกมมันก็มี continue ไม่จำกัดนะแต่มันให้เลือดเราแค่ครึ่งเดียวไอสัตว์กูตายเพราะเกมแม่งส้นตีน bug เยอะแทนที่มึงจะ continue ให้กูแบบง่ายขึ้นหรือแฟร์เหมือนเดิมมึงกลับทำให้เกมมันยากขึ้นด้วยการให้เลือดกูครึ่งนึงเนี่ยนะจิตใจมึงหยาบกระด้างชิบหายเลยแล้วถ้าคุณคิดว่าเกมมันมีแค่นี้เหรอใช่ครับมันมีแค่นี้แหละวนไปเรื่อยๆซึ่งเกมแม่งน่าเบื่อมากแล้วถ้าเกิดคุณมีความคิดเล็กๆอยู่ในหัวว่าเอ้ย gameplay ส้นตีนแต่เนื้อเรื่องอาจจะดีก็ได้นะเว้ยคุณคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ ได้ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูเลยว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันเป็นยังไงหลังจากที่เราบุกไปช่วยหมอที่ซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าเพื่อหลบหนีออกมาเนี่ยระหว่างทางเราเจอกับ sniper จีนที่จะคอยยิงตีนเราอยู่เกมมันจะให้เรากดลูกศรซ้ายขวาเพื่อคอยหลบกระสุนและที่ตลกตรงนี้เว้ยคือถ้าเกิดว่าคุณกดเร็วเกินไปเกมมันจะนับว่าคุณกดผิดแล้วก็โดนยิงโดน3ทีตายคุณต้องรอให้ลูกศรมันโผล่มาสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยกดถึงจะไม่โดนยิงพอหนีออกมาได้ก็จะโดนชายชุดดำตามล่าต่อทางสำนักงาน VIP ก็เลยส่งคนมาช่วยแต่พวกชายชุดดำเนี่ยมันก็มาล้อมสำนักงาน VIP ไว้หมดแล้วเราก็เลยต้องค่อยๆย่องออกจากสำนักงานเพื่อที่จะไปช่วยกลุ่มนั้นวิธีการเล่นตรงนี้คือมันจะให้เรารอจนกว่าศัตรูมันจะหันหลังใส่เราแล้วพอมันไม่มีใครเห็นปุ๊บให้เรากดปุ่มที่มันบอกแล้วตัวละครเราก็จะค่อยๆขยับไปตามพุ่มตามเสาซึ่งแม่งน่าเบื่อมากคุณคิดดูนะปกติเกมมันก็น่าเบื่ออยู่แล้วใช่ป่ะเพราะ gameplay มันไม่มีอะไรเลยมาตอนเนี้ย gameplay แม่งน้อยลงและยังต้องให้เรารออีกแล้วก็เหมือนเดิมอ่ะถ้าเกิดว่าคุณกดเร็วเกินไปแม่งก็ผิดกูกดช้าเกินไปกูก็ผิดเอาใจยากชิบเป่งเลยเกมเนี้ยแล้ว AI มึงใส่แว่นดำนี่ไม่ใช่เพราะมึงเท่นะมึงตาบอดใช่ไหมเด็กแถวบ้านกูเล่นซ่อนแอบยังหาเจอเลย
บอดบ้าอะไร ฮะถ้าตาผมบอด ผมจะเดินข้ามถนนไม่ได้ยังไง ถนนต้องปาดเลน ผมต้องเผชิญโชคกับรถ10 ล้อ รถบัส รถเบนซ์รถเก๋ง รถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮะ ไม่ได้แดกผมหรอก
พอออกจากสำนักงานแล้วมารวมกลุ่มกันได้มันก็จะเอาหมอมาซ่อนไว้ในยิมแล้วมันก็รุมถามหมอกันเว้ยว่ามึงอ่ะโดนตามล่าทำไมแต่มันก็ไม่ยอมบอกความจริงเราสักทีแล้วไม่รู้ยังไงนะเกมมันไม่ได้บอกจู่ๆตัวละครเราสองตัวแม่งก็ออกไปต่อยต้นไม้เล่นต่อยไปต่อยมาก็มีใครไม่รู้เว้ยตกลงมาจากต้นไม้ไอ้กลุ่ม VIP ก็เลยไล่ตามไปจนถึงชายหาดแล้วก็ไม่น่าเชื่อไอ้คนที่เราไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้าจู่ๆตกลงมาจากต้นไม้แม่งคือบอสเป็นบอสตัวแรกของเกมที่เราจะได้สู้ด้วยซึ่งแม่งก็เหมือนเดิมอ่ะกดถูกได้ต่อยกดผิดโดนต่อยแล้วนึกออกปะถ้าเกิดว่าคุณเทพจัดกดถูกรัวๆแม่งจะเกิดอะไรขึ้นบอสแม่งก็จะยืนอยู่เฉยๆให้เรากระทืบจนตายนี่แม่งไม่ใช่บอสแล้วนี่แม่งกระสอบทรายชัดๆดูดิแม่งไม่ทำอะไรเลยยืนเฉยๆให้เราต่อยจนตายอ่ะ พอเราชนะไอ้นี่มันก็จะบอกว่าพวกชายชุดดำเนี่ยมันมาตามล่าไอ้หมอเพราะไอ้หมอเนี่ยมันไปแบล็กเมลญาติของมาเฟีย Pamela Anderson ก็เลยด่าไปชุดหนึ่งอ่ะจัดมา Pamela ถึงเวลาแล้วที่จะต้องแสดงความสามารถของมึงแล้วขอแรงๆสักดอกหนึ่งให้โลกเห็นไปเลยว่ามึงเก่งขนาดไหนอย่าให้เขาด่ามึงได้ว่ามึงอ่ะดังได้เพราะนมช่วยแสดงความสามารถของมึงออกมากูให้มึงเต็มที่แล้วกูปลุกมึงสุดๆแล้วเอามาพร้อมนะ3 2 1 action
Bad, Dr. Kendall. You know blackmail is a big bozo no-no.
มึงพากได้อารมณ์มากๆเลยสัตว์ พวกแม่งก็เลยแยกกลุ่มกัน 2 คนไปปกป้องหมอไว้ ส่วนอีก 2 คนจะบุกไปที่รังของมาเฟียเพื่อขโมยข้อมูลมาแฉ พอมาถึงรังมาเฟียเราก็จะได้สู้กับไอ้ sniper จีนอีกรอบหนึ่งซึ่งไอ้เนี่ยแหละแม่งเป็นบอสที่โปรแกรมออกมาได้ห่วยที่สุด เพราะตัวบอสมันมี hit detection ที่โคตรแย่ crosshair อยู่ตรงตัวแม่ง แต่กูยิงไม่โดน คืออะไรวะ มึงห้อยพระอะไรทำไมกูถึงยิงไม่โดน มึงห้อยกรูสามโก้ใช่ไหม
มาเซ่ ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ กุสามโก้นะโม โอ้ย โอ้ยสัตว์ไม่น่ายื่นขาออกไปเลย
พอเราชนะแล้วเอาข้อมูลมาได้ ก็จะตัดกลับมาที่อีกกลุ่มหนึ่งปรากฏว่าฝั่งมาเฟียเนี่ยก็เจอที่ซ่อนของหมอ แล้วก็ส่งบอสมาจับไป ไอ้บอสเนี่ยแม่งก็ตลกดีนะ พอแพ้แม่งแม่งก็ขึ้น game over พอชนะแม่งเราก็จะแพ้แล้วก็โดนจับไปอยู่ดี สู้ทำไมวะนึกว่าชนะหรือแพ้แม่งก็มีผลเหมือนกัน คือกูอยากจะหักเกมเหี้ยนี่เหมือนกันอะตัดกลับมาที่รังของมาเฟีย ปรากฏว่าไอ้ชายชุดดำมันรู้ว่า VIP ยังอยู่ในตึก มันก็คุยกันว่าเนี่ยรีบหารีบเคลียร์แบบเงียบๆนะ มันไม่อยากให้เรื่องไปถึงตำรวจ แล้วรู้ป่ะศัตรูกลุ่มแรกที่แม่งส่งมาแม่งทำอะไร แม่งปาระเบิด มึงคิดว่ามึงปากระเทียมป๊อแปะหรือไง คิดว่าระเบิดไม่มีเสียงเหรอ สงสัยระเบิดฝรั่งกับระเบิดไทยไม่เหมือนกันมั้ง แล้วมึงบอกว่าไม่อยากให้เรื่องอะไปถึงตำรวจ แล้วดูดิศัตรูแม่งแต่งตัวยังไง แม่งแต่งตัวเป็นทหารเลย มาเฟียสามารถจ้างทหารได้ด้วยเหรอวะ สงสัยทหารฝรั่งกับทหารไทยแม่งมีความเหมือนกันมากกว่าที่เราคิดแฮะ หลังจากที่เรากดสัญญาณการขโมยแล้วหนีออกมาได้ พอมาถึงสำนักงาน ปรากฏว่าหมอกับบอดี้การ์ดเนี่ยก็โดนจับไปแล้ว แล้วพวกกลุ่มชายชุดดำมันก็แอบวาง C4 ไว้ในสำนักงานของ VIP ซึ่งมันจะให้เรากู้ระเบิดเว้ย แต่ต่อให้เรากู้ได้หรือกู้ไม่ได้มันก็จะระเบิดอยู่ดี จริงๆมึงไม่ต้องให้กูเล่นก็ได้นะเว้ย อยากระเบิดบ้างมันก็ระเบิดไปเลย กูจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเล่น พอสำนักงานมันระเบิดมันก็เลยตัดสินใจได้เว้ยว่าจะกลับไปที่รังโจรอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะช่วยทั้ง3คนออกมา พอเราบุกเข้ามาได้หัวหน้ามันก็กลัวเว้ยเลยวางแผนว่าจะเอาไอ้2ตัวที่จับไว้อะมาเป็นตัวประกันเพื่อที่จะหนี แต่ทั้งสองคนก็หลบหนีออกมาได้ แล้วรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะไปสู้บอส ที่หน้าตากับอาวุธแม่งคล้ายๆกับอาเลนโอนิวจาก Metal Slug อะครึ่งแรกแม่งก็จะหลบอยู่หลังรูปปั้นเว้ยแล้วปาระเบิดมารัวๆ แล้วพอมันปาระเบิดจนสบายใจมาแล้วมันค่อยเอาปืนกลมายิงเรา ถ้าเราโดนระเบิดเราจะเสียเลือดเราไม่สามารถยิงสวนได้ เราต้องยิงระเบิดให้หมดก่อน มันถึงจะออกจากรูปปั้นมาให้เรายิง แล้วผมอยากให้คุณดูระเบิดมากๆ มีใครมองเห็นระเบิดปะสีของระเบิดแม่งกลืนไปกับรูปปั้น ขนาดก็เล็ก มองยากเหี้ยแล้วต่อให้คุณมองเห็นนะพอยิงโดนระเบิดไอเอฟเฟกต์ระเบิดตุมตามมันก็จะทำงานเว้ยแล้วมันจะบังระเบิดลูกต่อไปทำให้มองไม่เห็นมากขึ้นกว่าเดิมอีก แล้วถ้าเกิดว่าเราตายตอนมันปาระเบิดใส่เราเว้ยระเบิดแม่งก็ยังจะตามมาระเบิดเราในหน้า continue ด้วย มึงจองล้างจองผลาญกูยันตายเลยใช่ไหมเนี่ย ส่วนครึ่งหลังนี่พอมันไม่ได้มีอะไรโกงแล้วอะแม่งไม่มีความยากเลย มันจะโผล่มาจากเสาให้เรายิง ถ้าเรายิงโดนมันก็จะวิ่งเหมือนมีทิชชู่ติดตูดหนีไปเสาอื่น นานๆทีมันก็จะโผล่มาปาระเบิดใส่เราทีนึง ซึ่งด้วยมุมกล้องแล้วอะแม่งเล็กกว่าด่านก่อนหน้านี้อีก แต่ยังดีที่มันไม่ได้โยนบ่อย แค่ไล่ยิงมันไปเรื่อยๆก็ชนะแล้ว วิ่งต่อขึ้นไปจนถึงด่านฟ้า ก็จะเจอตัวร้ายมันกำลังจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนี พอเราไปถึงเราก็จะได้สู้กับ sniper จีนอีกรอบนึง ซึ่งรอบเนี้ยแม่งโกงกว่ารอบที่แล้วอีก ตอนผมสู้รอบแรกอะเราไม่เห็นตัวมันเว้ย แต่ตัวเกมมันบอกว่าให้เรายิงใบพัดเฮลิคอปเตอร์นะ ไอเราก็เชื่องไง ก็ยิงใส่ใบพัดเฮลิคอปเตอร์ ยิงเสร็จแม่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ แล้วแม่งยิงใส่เราเฉย อ้าวไม่เห็นบอกเลยว่าแม่งมีอีดอกนี่ซ่อนอยู่ แล้วอย่าคิดว่ายิงใบพัดแล้วจะย้อนกลับมายิงไอ้ห่านี่ได้นะ คือเกมอ่ะมันให้เราเล่นตัวละครที่มันถือปืน sniper อารมณ์ 46 ในเคาน์เตอร์อ่ะ ยิงเสร็จแม่งต้องชักเว้ย แล้วเวลาชักกับแม่งนานมาก เราโดนยิงก่อนแน่นอน อ่ะโอเคไม่เป็นไร รอบแรกเราไม่รู้ เอาใหม่ อ่ะเรายิงแม่งสลับกัน อ่ะยิงใบพัด เอ้ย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  ไอสัตว์ crosshair อยู่ตรงตัวแม่งแม่งยิงไม่โดน มึงบ้าปะเนี่ย ดูดินี่เกมแม่งโกงกูแบบโจ่งแจ้งเหี้ยๆแล้วเราถือปืนแบบเดียวกับแม่งเลยนะเว้ย แต่ดู damage ที่เราทำได้ดิ มันจะน้อยไปไหนอะเอามดกัดหำแม่งยังแรงกว่าเลยมั้งน่ะ แล้วแม่งยิงใส่เราสองทีตายถ้าเลือดครึ่งหลอด นี่กูเล่น Dark Souls อยู่ปะเนี่ย วิธีที่เราจะชนะมันได้มีแค่สองทาง คือยิงแม่งจนตาย หรือยิงใบพัดให้ระเบิด แล้วใบพัดจะชิ่งไปโดนตัวแม่งตาย พอเราชนะไอ้ sniper จีนได้ใบพัดเฮลิคอปเตอร์ก็จะระเบิด ไอ้หัวหน้าแก๊งมาเฟียก็จะวิ่งหนีเราไม่ได้ทำให้เราจะได้สู้กับบอสรองสุดท้าย ที่แม่งไม่มีอะไรเลย นอกจากแม่งต่อยเราโคตรแรง และแม่งโคตรอึด ดูดิ นี่เราต่อยแม่งครั้งหนึ่งแล้วดูแม่งต่อยเราโหยห่างกันชิบหาย แล้วกว่ามันจะตายคือนานมาก พอเลือดลดไปนิดนึง มันก็จะเปลี่ยนคู่ไปอีกคนหนึ่ง ถึงจะเปลี่ยนคู่ แต่ก็สู้เหมือนเดิมเด้ไม่ได้ต่างจากเดิมเลย แล้วถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนตัวนะ แต่เลือดเราก็ยังเท่าเดิม จะเปลี่ยนทำไมวะ มึงกลัวเพื่อนไม่มีบทเหรอ เลยแบบเออให้มันมาต่อยๆหน่อยสงสารมาแม่งไม่มี screen time อย่างเงี้ยเหรอ แล้วพอเลือดมันลดจนถึงครึ่งหลอด มันก็จะให้เราลุม2ต่อ1เว้ย ทีนี้เกมมันจะให้เลือดเรามา2หลอดด้วยใจดีมาก แต่คิดเหรอว่ามันจะต่อยเราทีละตัว ไม่อะจู่ๆแม่งก็จะกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่เว้ย เวลาเรากดผิดอะมันก็จะต่อยพื้นเว้ย แล้วมันก็จะเกิด shockwave รอบๆตัวมัน โดนทั้งคู่ แล้วมันจะมีหลอดที่เราสองหลอดทำบ้าอะไรทั้งที่สุดท้ายแล้วอะมันก็ตายพร้อมกันทั้งสองตัวอยู่ดี แต่ก็ยังดีตอนเรามี2ตัวเราก็ทำ damage 2เท่า แต่แม่งก็เหมือนกับมดกัด1ตัวกับมดกัด2ตัว ดูดิแม่งลดน้อยมาก แล้วคิดว่าเราจะได้ต่อยมันง่ายๆเหรอ ดูดิแม่งยาวขึ้นเกือบ2เท่า แต่ให้เวลาเราเท่าเดิม แค่เวลาธรรมดากูก็จะไม่ทันอยู่แล้วนะเว้ย มึงยังจะมาเล่นกูอีกเหรอ โหทำตัวเป็นเด็ก sideline ไปได้ไล่สองตัวที่ถือปืนก่อนหน้านี้แม่งอยู่ไหนวะทำไมไม่ยิงให้แม่งตายให้แม่งจบๆไปวะ จะเสียเวลาต่อยกันทำไม แต่ช่างแม่งเหอะกำหมัดต่อยแม่งอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวแม่งก็จมกองตีนตาย พอเราชนะมันมาได้อะ Pamela Anderson ก็จะถูกบอสตัวสุดท้ายจับเป็นตัวประกัน แล้วเราก็จะต้องสู้แม่งโดยที่มี Pamela Anderson นี่แหละถูกจับเป็นตัวประกันไว้ อ่ะมาถึงเวลาบอสตัวสุดท้ายแล้วไหนดูดิมันจะโหดขนาดไหน แม่งต้องยากมากๆแน่ๆเลย ขนาดรองบอสแม่งยังอึดขนาดเนี้ยต้องสู้กันเป็นชั่วโมงแน่ๆเลย เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ สู้เว้ยมา ควยพอชนะได้ Pamela Anderson ก็จะขอโชว์ skill ด่าใส่บอสอีกทีนึง เอามาคราวเนี้ยเอาเจ็บๆเลยนะ Pamela เอาแบบแรงๆเลย เอาแบบเน้นเสียงเยอะๆ เอาสะใจเลยนะ เอาปืนจ่อหัวเราขนาดนี้ เราต้องด่าแม่งให้เจ็บๆแล้วแหละ นี่แม่งก็ตัวสุดท้ายด้วย ถ้าไม่ด่าตอนนี้จะไม่รู้ด่าตอนไหนแล้วนะ ขอหนักๆเลย Pamela เอาแจ้งเกิดเลย พร้อมนะ เอา1 2 3
Trick or treat that.
มึงนี่มาตรฐานต่ำยังไงก็ต่ำอย่างนั้นจริงๆ ฉากก็จะตัดกลับไปที่ออฟฟิศของ VIP ที่ไม่ใช่ว่าโดนระเบิดไปแล้วหรอวะอ่ะช่างแม่งเหอะจบแล้ว มัน3ตัวก็จะคุยกันว่าเนี่ย หมอมันก็ตอนนี้ปลอดภัยกลับไปทำงานเหมือนเดิมแล้วนะ จบบริบูรณ์ และก็นี่แหละครับ VIP เกมที่พยายามจะเอานางแบบ Playboy มาขาย โดยที่ไม่สนใจเลยว่าเกมมันจะเป็นยังไง ขอแค่มีสาวๆสวยๆมาใส่ในเกม แล้วก็เอาชื่อซีรีส์มาแปะแค่นี้ก็ขายได้แล้ว อะไรวะ มึงเห็นลูกค้าเป็นลิงติดสัตว์หรือไง เกมก็ง่ายเหมือนสร้างมาให้ลิงเล่น อ่ะ หน้าจอให้กดอะไรครับ กดตามนั้นเลยนะ โอเค เก่งมากเอ่ะ เอากล้วยไป เฮ้ย แล้วคุณรู้อะไรปะ ผมเล่นเกมหาเนี่ยจบได้ภายใน 4 ชั่วโมง ขนาดเล่นโง่ๆตายรัวๆนะ แล้วถ้าเกิดคุณเก่ง Audition คุณรู้ว่าฉากไหนคุณต้องทำอะไร คุณสามารถจบเกมนี้ได้ภายใน 2 ชั่วโมง เกมแม่งสั้นมาก สั้นพอๆกับอายุไขของยุงเลย สั้นขนาดนี้ซีดีหนังโป๊บางเรื่องไม่ยังยาวกว่าเลยมั้ง มึงกลัวแผ่นซีดีมึงเต็มแล้วลูกค้าเอาไปเผาหนังโป๊อื่นไม่ได้เหรอ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าคุณมีเวลาว่างสัก 2 ชั่วโมง ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร คุณเอาเวลาตรงนั้นไปหานิตยสาร Playboy ที่มี Pamela Anderson อยู่หน้าปกดีกว่าครับ เพราะบางเล่มแม่งขายได้เป็นหมื่นเลย อย่างน้อยๆก็มีตังค์แดกอะ่ะ อย่าเสียเวลาเล่นเกมนี้แล้วกลายเป็นลิงเลย แล้วถ้าคุณอยากจะหาคอนเทนต์ที่ลด IQ คุณให้เท่ากับลิงได้ ก็ขอให้ Subscribe ช่องนี้ไว้นะครับ รับรองยิ่งดูยิ่งสมองไหลแน่นอน และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ลด IQ คุณพอที่จะเล่นพี่ได้ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนสมองลิงด้วยกันหน่อยนะครับ อ่ะ ผมไปละ ลูกพี่เรียกไปกินกล้วยละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกวันหวยออกนะครับทุกคน บ๊ายบาย